สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับวิชางานประดิษฐ์ของชั้นประถมศึกษาปีที่หก สำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ แล้วก็คุณครูจะมีตัวอย่างข้อสอบมาให้นักเรียนได้ดูด้วย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ประเภทของงานประดิษฐ์นะคะ แบ่งได้ออกเป็นสองประเภทที่เราจะเรียนรู้กัน ก็มีงานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะ เป็นงานประดิษฐ์ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ชิ้นงานที่สร้างขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและวิถีของความเป็นไทย ที่ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีพวงมาลัย มีบายศรีนะคะ มีเครื่องปั้นดินเผา มีเครื่องเบญจรงค์นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เป็นเอกลักษณ์ไทยนะคะ สำหรับ งานประดิษฐ์ ประเภทที่สอง เป็นงานประดิษฐ์ทั่วไป เป็นงานประดิษฐ์ที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของผู้ประดิษฐ์ เพื่อนำมาใช้เป็นของเล่น หรือว่าเป็นของประดับตกแต่งนะคะ อย่างเช่น เรานำ พัดลมนะคะ มาประดิษฐ์ให้เป็นที่หนีบผ้านะคะ ฝาขวดนะคะนำมาเป็น ประดิษฐ์เป็นถังเก็บของนะคะ ขวดน้ำมาประดิษฐ์เป็นที่ใส่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็ เศษวัสดุจากพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นของเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของงานประดิษฐ์ทั่วไปค่ะ
นี่เรามาทำแบบทดสอบกันหน่อย ช่วยคุณครูดูนะคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพใดเป็นภาพงานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทย ข้อหนึ่งก็เป็นโคมไฟกะลามะพร้าว ข้อสองนะคะ ก็เป็นรถตุ๊กๆนะคะ ต่อไปก็เป็นกระถางต้นไม้ เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของไทยก็มีโคมไฟและรถตุ๊กๆนะคะ ภาพต่อไปข้อที่สอง ภาพใดเป็นภาพของงานประดิษฐ์ที่เป็นงานประดิษฐ์ทั่วไป อ่างานประดิษฐ์ทั่วไปเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วก็คือที่หนีบผ้าและก็ของเล่นนะคะ จาก ขวดนมนั่นเอง ข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์ที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์คำว่าสังเคราะห์ก็คือไม่ใช่ธรรมชาตินั่นเองค่ะ คิดง่ายๆนะคะกอไก่ลูกปัด ข้อสองเมล็ดพืช ข้อสามกระดาษมัน ข้อสี่เชือกไนลอนอ่าอันไหนเป็นธรรมชาติ อันนั้นคือไม่ใช่สังเคราะห์นะคะ เมล็ดพืช ข้อที่สี่ ขั้นตอนใดสำคัญที่สุดในการทำงานประดิษฐ์กการเลือกอุปกรณ์ ขอการประเมินผลงาน คการทำงานตามขั้นตอน งอการวางแผนการทำงาน เมื่อกี้คุณครูก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือ การวางแผนการทำงานนั่นเอง ข้อที่ห้า ถ้าต้องการประดิษฐ์เศษวัสดุให้เป็นของใช้นะคะ เราต้องศึกษาเรื่องใดก่อน กอไก่นะคะ การหาวัสดุมาตกแต่ง ใช่หรือเปล่า ข้อขอ การนำไปใช้ประโยชน์ ข้อคอ การออกแบบสิ่งประดิษฐ์ ข้องอ การเลือกอุปกรณ์ เครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็คือ เราต้องคำนึงถึงการนำไปใช้ประโยชน์นั่นเอง ข้อที่หก การประดิษฐ์สิ่งของต่างๆนะคะ ผู้ประดิษฐ์จะต้องมีความสามารถในด้านใด ก ความรวดเร็ว ข ความสามัคคี ค ความคิดสร้างสรรค์ ง ความอดทนอดกลั้น งานประดิษฐ์เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ถ้าในท้องถิ่นของเรามีต้นมะพร้าวมาก เราควรประดิษฐ์ของตกแต่งในข้อใด อ่า คุณครูเดานะ ใช่หรือเปล่า โมบายกะลามะพร้าว อ่า ข้อที่แปด ใครประดิษฐ์ของตกแต่งได้อย่างคุ้มค่า ก็แตง นำเศษไม้มาประกอบเป็นหุ่น ขอ พลอย ซื้อไม้ไอติม ไอศครีมนะคะ มาประดิษฐ์กล่องกระดาษชำระ ข้อ กิฟ รวบรวมขวดพลาสติกเพื่อนำฝามาประดิษฐ์โคมไฟ ข้องอ เก๋นำกระถางดินมาทุบ เพื่อใช้เศษมาประกอบเป็นกระถางใหม่ อ่า คุณครูว่าอ่านแล้วก็น่าจะรู้นะคะ เราควรจะใช้เศษวัสดุนะคะ มาผลิตไม่ควรจะซื้อนะคะ
เอาละค่ะนักเรียนได้เรียนรู้คลิปวิดีโอในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์จบกันไปแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็ยังมีแนวข้อสอบมาให้นักเรียนได้ดูอีกด้วยนะคะ วันนี้เราไม่มีใบงานส่งนะคะ ไปลงชื่อการเข้าเรียนในไลน์กลุ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวครูทำโน้ตแปะไว้ให้ที่สำคัญเลยคือ อย่าลืมลงชื่อชั้นเลขที่ให้ครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมีแนวข้อสอบมาให้นักเรียนได้ดูอีกนะคะ เดี๋ยวไว้รอติดตามดูกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ